ครับทุกท่านคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำการปรับตั้งหน้าทองขาวนะครับ หลังจากที่เราใช้ความพยายามนะครับในการถอดล้อแม่เหล็กจานไฟนะครับของเครื่องสูบน้ำนะครับ G200 นะครับ ซึ่งนะครับวันนี้นะครับก็นะครับได้ถอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่ถอดออกมาดูเถอะนะครับ หน้าทองขาวขึ้นเกลือในลักษณะแบบนี้ แน่นอนครับหน้าทองขาวสกปรกแบบนี้มีความชื้นแบบนี้จะทำให้นะครับไฟมันลงกาวนะครับ พอไฟลงกาวไฟมันจะไม่ไปที่คอยหัวเทียนนะครับ ดังนั้นเราต้องขัดล้างทำความสะอาดอย่าให้มีความชื้นนะครับ หน้าทองขาวจะต้องเรียบนะครับทุกท่านนะเอาละนะครับ ดังนั้นในวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำการปรับตั้งหน้าทองขาว แล้วก็ไปดูนะครับไปฟังหลักการพื้นฐานนะครับของวงจรจุดระเบิดนะครับ แบบทองขาวนั่นเองนะครับ ซึ่งมีอยู่ในเครื่องสูบน้ำและก็รถมอเตอร์ไซค์รุ่นเก่าๆนะครับ อย่างเช่น Y80 เมตร U เมตร J พวกนี้นะครับ ทุกท่านเดี๋ยวเรามาฟัง เรื่องของทฤษฎีกันบ้างหลักการทำงานของนะครับ ระบบจุดระเบิดแบบทองขาวเบื้องต้นกันก่อนนะ ถ้าผมกล่าวผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าแทบจะลืมไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับวงจรจุดระเบิดแบบทองขาวนะครับ โดยปกติแล้วนะครับคอยตรงนี้นะครับคอยที่ทุกท่านเห็นนะครับทำหน้าที่สร้างกระแสไฟนะครับ สร้างกระแสไฟกระแสสลับนะครับ สร้างกระแสไฟกระแสสลับ ส่งมาให้ยังชุดทองขาวเข้ามาขั้วตรงนี้นะครับ เข้ามาขั้วตรงนี้ ทีนี้นะครับในขณะที่เครื่องยนต์ทำงานนะครับ หน้าทองขาวมันก็จะแยกออกจากกันเนี่ยเดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นว่าจังหวะที่นะครับหน้าทองขาวมันแยกตัวออกจากกันจะเป็นจังหวะจุดระเบิดนะมันแยกตรงไหนตอนไหนมันแยกได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังหลักการก็คือ ไอ้คอยตัวเนี้ยนะครับคอยตัวใหญ่เนี่ยนะครับทำหน้าที่สร้างกระแสไฟส่งมายังคอยทองขาวส่งมายังชุดทองขาวนะครับ ตัวนี้มันจะสร้างกระแสไฟมาตลอดเลย สร้างมาตลอดเวลานะครับ สร้างมาตลอดเวลาก็คือทำหน้าที่เป็นคอยสตาร์ทนั่นแหละนะครับ ถ้าเป็นมอไซค์เราก็คือคอยสตาร์ท ทีนี้พอมันส่งกระแสไฟมายังทองขาว ทองขาวทำหน้าที่อะไร ทองขาวก็ทำหน้าที่เหมือน flusher coil ในรถมอไซค์ของเรานั่นเองนะครับ ทุกท่านก็คือออกคำสั่งตัดต่อกระแสไฟไปยังหัวเทียนนั่นเองนะครับ ทุกท่านนะอันนี้ก็คือหลักการทำงานเบื้องต้นนะครับสำหรับคอยทองขาวนะครับ ทีนี้แล้วไอ้เจ้ากลมๆเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรนะครับไอ้เจ้ากลมๆตรงนี้นะครับ มันคือคอนเดนเซอร์นั่นเอง คอนเดนเซอร์นะครับทำหน้าที่เก็บกักประจุไฟป้องกันหน้าทองขาว arc นะครับ สมมุติว่าหน้าทองขาวจังหวะที่หน้าทองขาวมันแยกตัวออกจากกันเนี่ยนะครับ จังหวะที่หน้าทองขาวมันแยกตัวออกจากกัน นะครับไอคอนเดนเซอร์มันจะดูดกระแสไฟมาส่วนหนึ่งนะครับ ไม่ให้ไฟมันกระโดดข้ามหน้าทองขาวนะครับทุกท่านนะ อันนี้ถ้าผมบอกผิดผมขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำนานแล้วนะครับสำหรับทองขาวอันนี้ก็คือหลักการพื้นฐานเบื้องต้นนะ ทีนี้เราก็เข้ามาสู่นะครับหลักการทำงานนะครับเวลาที่มันทำงานเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าสีแดงกับสีน้ำเงินที่ผมทาไว้นะ ตรงที่เป็นสีแดงนะครับตรงที่เป็นสีแดงนะครับมันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนแคมนะครับเหมือนกระเดือเหมือนแคมนะครับ เหมือนแกนราวลิ้นนั่นแหละนะครับตรงนี้มันจะเป็นสันนูนขึ้นนะครับสีแดงมันจะเป็นสันนูนขึ้นเวลาที่ เอาข้อเหวี่ยงมันหมุนนะครับเมื่อสีแดงมาถึงหางตรงนี้เห็นไหมมันจะ อ้าออกนะครับนั่นเห็นไหมนะครับเดี๋ยวผมหมุนให้ดูอีกรอบนึงขยายซูมไปเลยนะครับทุกท่าน นี่นะครับเมื่อสีแดงมาถึงนะครับมันจะอ้าออกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องตรงนี้นึง นะครับ ดูใหม่นะครับทุกท่านดูใหม่นะเวลาที่ผมหมุนเพลาข้อเหวี่ยงไปนะครับพอสีแดงมาถึงหน้าทองขาวมันก็จะอ้าออกนะครับทุกท่านนี่เห็นไหมมันอ้าออกแล้วนะครับทุกท่านนี่เพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะมองไม่ชัดตรงนี้นะครับหน้าทองขาวเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะหมุนไปนะครับเห็นไหมดูดีๆมันจะอ้าออกแล้วนะครับมาถึงรอบแล้วนะครับนี่จังหวะที่มันอ้าออกนี้แล้วเป็นจังหวะที่เราจะต้องทำการปรับตั้งหน้าทองขาวนะครับวิธีการปรับตั้งหน้าทองขาวนี่เห็นไขควงตรงนี้ไหมเราก็คลายไขควงตรงนี้ออกนะครับคลายออกมาแล้วเราก็นะครับมางัดตรงนี้นะครับงัดตรงนี้เนี่ยบิดซ้ายบิดขวาเลยเนี่ยเอาห่างมากห่างน้อยเห็นไหมนะครับ ตรงนี้ก็คือวิธีการตั้งหน้าทองขาวนะครับนี่นะครับอยากได้ชิดอยากได้ห่างพอตั้งเสร็จแล้วก็ทำการล็อกไว้นะครับทุกท่านนะอันนี้ก็คือวิธีการปรับตั้งหน้าทองขาวนั่นเองนะครับทุกท่านทีนี้นะครับ การที่เราปรับตั้งหน้าทองขาวเสร็จสับเรียบร้อยนะครับทุกท่าน เราจะตั้งอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะนะครับเพื่อนๆหลายๆท่านยังไม่รู้เพื่อนๆหลายๆท่านพี่ๆช่างรู้แน่นอนปรมาจารย์ช่างรุ่นเก่านะครับรู้แน่นอนนะครับแต่ช่างรุ่นใหม่ไม่รู้นะครับอ้าวเรามาดูอีกเครื่องหนึ่งนะครับเครื่องนี้เป็น G150 ตัวนี้ G150 ตัวนี้ G200 เอ๊ะทำไม G150 มันใหม่กว่า <laughs> G200 ทำไมมันสภาพมันเป็นอย่างนี้นะครับอ้าวนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า เราตั้งทองขาวไปที่เท่าไหร่นะครับทุกท่านเดี๋ยวผมจะถอดล้อแม่เหล็กจานไฟออกมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับก่อนที่จะไปดูประกายไฟว่าผมตั้งทองขาวแล้วนะครับประกายไฟมันออกจริงไหมนะครับ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการยกล้อแม่เหล็กจานไฟออกมาก่อนนะนี่นะครับ เมื่อเราทำการถอดนะครับถอดออกมาแล้วนะครับผมได้ทำการถอดออกมาแล้วล่ะ นะครับสำหรับแม่เหล็กจานไฟทีนี้เรามาดูหน้าทองขาวกันนะครับทุกท่าน หน้าทองขาวก็เหมือนกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถหรือว่าเป็นเครื่องสูบน้ำนะครับหน้าทองขาวทำหน้าที่เป็น pressure coil นะครับทุกท่านก็เหมือนกันเลยนะครับทีนี้ขออนุญาตทำการหมุนน็อตเข้าก่อนเด้อ พอผมทำการหมุนน็อตเข้าผมก็จะหมุนให้มันแยกตัวออกจากกันนะครับทุกท่านนะ ดูดีๆนะจังหวะที่มันแยกตัวออกจากกันนะครับจังหวะนี้นะครับมันแยกตัวออกเห็นไหมผมทาสีแดงไว้นะครับทุกท่านมันแยกตัวออกแล้ว นะครับทีนี้นะครับเมื่อหน้าทองขาวแยกตัวออกจากกันนะครับเดี๋ยวผมหมุนให้ดูอีกหนึ่งรอบก็แล้วกันนะครับ ครับหมุนไปเลยนะครับ จังหวะนี้นะครับมันเลย <laughs> ไปพี่น้องนะครับขอใหม่นะครับจังหวะนี้ที่หน้าทองขาวมันยกขึ้นนะครับจังหวะที่หน้าทองขาวมันยกขึ้นทีนี้ จังหวะนี้เป็นจังหวะที่เราตั้งใช่ไหมเรามาดูกันนะครับว่าผมตั้งไปที่เท่าไหร่นะครับอันนี้ feeler gauge นะ ตรงนี้สอนให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับนี่นะครับลื่นๆเลย นะครับเพื่อนๆว่าผมตั้งค่าอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย ช่างรุ่นเก่าเขารู้แล้วล่ะบัตรเติมเงินสมัยเก่าหนาแค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับประมาณนั้นนะครับแต่ทีนี้เครื่องนี้ผมตั้งอยู่ที่นะครับค่าเท่านี้นะครับ เครื่องตัวนี้ผมตั้งอยู่ที่ค่า 0.43 นะครับสำหรับหน้าทองขาวนะครับทุกท่านเครื่องนี้นะ การที่เราปรับตั้งหน้าทองขาวไม่จำเป็นต้องการันตีว่าต้องเป็น 043 นะเพราะว่าผมให้ค่าอยู่ที่ 040 ถึง 050 นะครับทุกท่านนะเพราะว่านะครับเครื่องแต่ละเครื่องกระแสไฟความแรงความสึกหรอมันไม่เท่ากันนะครับทุกท่านดังนั้นการปรับตั้งหน้าทองขาวเราต้องเซตหาเองนะครับไม่สามารถก๊อปหรือว่าไม่สามารถลอกเลียนแบบใครได้ทั้งนั้นเลยนะครับทุกท่านเอานะครับในเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าวิธีการตั้งหน้าทองขาวตั้งแบบนี้นะครับในคลิปต่อไปไม่ใช่ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นคลิปนะครับว่าเวลาที่ผมตั้งทองขาวแล้วไฟมันออกนะครับสีไฟจะเป็นอย่างไรนะครับเสียงไฟกระโดดมันจะเป็นอย่างไรสำหรับเครื่องทองขาวเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับทุกท่าน เอาล่ะนะครับทุกท่านเรามาดูสีแล้วก็ฟังเสียงของประกายไฟนะครับในเครื่องยนต์ทองขาวเสียงจะเป็นอย่างไรฟังกันชัดๆครับทุกท่าน ครับทุกท่านหลังจากที่เราได้ทำการ ฟังเสียงไปแล้วดูสีไปแล้วเพื่อนๆอาจจะมองผ่านกล้องอาจจะมองไม่ออกว่าเอ๊ะมันเป็นสีอะไรกันแน่นะให้เพื่อนๆ ไปสังเกตตามนี้นะสีของประกายไฟสีของหัวเทียนถ้าไฟแรงนะครับสีจะเป็นเขียวม่วงน้ำเงินนะครับเขียวม่วงน้ำเงินคือไฟแรงนะครับถ้าแดงๆส้มๆอันนั้นไฟอ่อนนะครับทุกท่านให้ดูดีๆด้วยประกายไฟขอบนอกขอบกลางนะครับทุกท่านและก็ ถ้าเราตั้งทองขาวได้สเปคนะครับเสียงไฟกระโดดมันจะเสียงดัง นะครับเสียงดังเสียงสั้นฟังชัดนะครับอย่างที่ทุกท่านได้เห็นในคลิปนั่นแหละตอนนี้ผมก็ใช้มือหมุนธรรมดานะครับไฟมันก็ออกมาแรงเวอร์แบบนี้แหละนะครับทุกท่าน นะครับในคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับในคลิปหน้าก็คงต้องทำการปรับตั้งวาล์วของเครื่องยนต์เครื่องนี้กันแล้วนะครับเพราะว่าไม่มีกำลังอัดเลยเผลอๆอาจจะได้ถอดเสื้อสูบลูกสูบแหวนออกมาตรวจเช็คครับทุกท่าน